สวัสดีเหล่านักศึกษาทุกท่านที่ได้มาพบเจอฉันในวันนี้ ฉันอาจารย์คณะดนตรีจากมหาวิทยาลัยโอซิริส โรมิเซียคอนทา อายุ ยี่สิบห้า ปี ฉันเป็นคนหลงใหลในเสียงดนตรีตั้งแต่เด็ก อยากฟังเรื่องเล่าของฉันอะไรนิดหน่อยไหม ฉันเกิดมาในสถานรับเลี้ยงเด็ก เพราะฉันเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็ก เท่าที่ยังจำความได้อะนะ ฉันถูกทิ้งอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กนั้น และเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทางด้านดนตรี หลังจากฉันอายุได้ห้าขวบ พี่ๆในสถานรับเลี้ยงเด็ก ได้พาฉันไปประกวดหลากหลายที่ เพราะฉันมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี ฉันเล่นเปียโนเก่งมาก จนได้รางวัลเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กมากมาย และพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆของฉันทุกคน เริ่มตีตัวออกห่างฉัน เพราะฉันได้รับความรักมากกว่าคนอื่นๆ ภายในนั้น ทุกคนต่างมองฉันด้วยความอิจฉาริษยา และกลั่นแกล้งฉัน แต่จะมีพี่อยู่คนหนึ่ง ที่เขาไม่สนใจในความสามารถของฉัน และดูแลฉันอย่างกับน้องเหมือนเดิม จนวันหนึ่งพี่เขา หลังจากพี่เขาเข้ามหาลัย เขาก็ได้ออกจากสถานรับเลี้ยงเด็กนี้ไป และในตอนนั้นฉันอายุสิบขวบ ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าการที่ฉันไปประกวดอะไรแบบนั้น เพื่อเอาเงินให้สถานรับเลี้ยงเด็ก และหาชื่อเสียงให้พวกเขาเท่านั้น หลังจากที่ฉันได้ขึ้นมหาวิทยาลัยนั้น ฉันก็รู้สึกเป็นอิสระมากๆ จากการที่ฉันต้องโดน พาไปส่งประกวดนู่นนี่นั่น หลังจากที่ฉันเรียนจบมหาวิทยาลัยนั้น ฉันก็ได้ออกมาทำงาน และหางาน และทำตามความฝันของตัวเองที่อยากเป็นอาจารย์ดนตรี จนฉันได้เจอมหาวิทยาลัยนี้ และพวกเขาก็ได้รับฉันทำงาน เรื่องเล่าของฉันก็มีประมาณนี้ ขอบคุณที่รับฟังกันนะ ไว้เจอกันนะ นักศึกษาทุกคน